และขอเสียงปรบมือกับคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่
มึงมาทำอะไรตรงเนี้ย
มึงมาดูเขาทอดเนี่ยคือผิวพรรณ
ผิวพรรณเพชรเพิร์ดเนาะ
ของ KOL วัยรุ่น
เพื่อนต้องกวาดกันที่กระแดง
อุ๊ยรส
แล้วเพื่อน standby ผักต้ม
ไปนะคะ
ดูความชอบนะคะ
ขอ standby ข้าวเหนียวก่อน
หนังกรอบนะคะแบบนี้เลยข้างในฉ่ำนะคะไปนะคะ
ไปค่ะ
ขอข้าวเหนียวไปจิ้มไข่แดงหน่อยเว้ย โทษนะขอกินข้าวเหนียวอีกผ่อนใช่ปะ
อุ้ย
ว้าย ซาลาเปาค่ะ
ตอนนี้อยู่จิ๊นทอดป้าตือค่ะร้านเขาเปิดทุ่มหนึ่งนี่มาถึง6 โมงกว่าแล้วก็เจอคิวยาวประมาณนี้แล้วก็อีแม็กกี้ยังไม่ถึงซึ่งแม็กกี้ออกก่อนนี้แต่ว่าวันที่มาถึงฝนตกแต่ประชาชนที่มารอคิวก็คือไม่ย่อท้อและบริเวณด้านหลังชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังวัยหนุ่ม 1,000 ล้านอย่างที่เขาทำจนในวันนี้แหวนหน้าแหวนหน้ากรุณาบุคคลสีก็อยากที่จะพูดให้มันดราม่าแต่หันไปเห็นแบบสร้อยแสงแหวนนางแล้วก็แพ้วันที่มานะคะมีเนี่ย1กองมีด้านหลัง1กองมีข้างในร้านอีก1กองถ้าถามว่า KOL หรือว่าเซเลบ tier บนตอนนี้ในประเทศเนี้ยคือใครยายตือหนึ่งเมื่อกี้ใช้จังหวะยายตือมากระซิบแวบหนึ่งว่ามีถุงขยะมาติดต่อป้าแล้วนะคือนางสามารถได้ตั้งแต่เลนส์แบบเครื่องเพชรไปจนแบบน้ำปลาและถุงขยะนี่คือ KOL tier บนค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า KOL สาย Beauty Blogger นะคะคุณกีกี้จะมาถึงกี่โมงค่ะเราออกจากคริสตัลพาร์คราวๆ 5:30 เหมือนกันตอนนี้ทุกคนมาถึงแล้ว กีกี้อยู่ที่ไหนสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ และขอเสียงปรบมือกับคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่
มึงมาทำอะไรตรงเนี้ย
มึงมาดูเขาทอด
แป๊บนึงนะ ขอพักแป๊บนึงนะคะ
มึงตาม Google Map มาทางไหน
ไม่รถมันใหญ่ใช่ป่ะแล้วพอเข้าซอยมันต้องรอพอดีขับ10
อ๋อ
ล้อมา เข้าซอยไม่ได้
ขับ 10 ล้ออุ๊ยนี่เพิ่ง 6:46 ร้านยังไม่เปิดแม่ต้องรอทุ่มหนึ่งเขาถึงจะเสิร์ฟเขามารอตั้งแต่ประมาณ4
นี่คือเขามารอเหรอ
โมง
เอาจริงนะคนเยอะขนาดเนี้ยไม่ต้องมาแล้วป้าป้าตือ
เมื่อกี้ถามแล้ว
ขายไปเถอะมาเนี้ยรวยแล้วอ่ะ
ว่า เขาจะคนซากี่โมงเที่ยงคืนให้มาหลับไปก่อน 5 ทุ่มครึ่งตั้งปลุกแล้วมาเที่ยงคืน
ขนาดกิจการเขาขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนนี้มีกองสัมปะตืออยู่3
ใช้งาน
กอง
ทำไมขนาดนั้นวะ
กูงงมาก
เห็นแล้วเมื่อกี้เดินผ่าน
มีกองเหมือนอารมณ์คนคนคนด้วยน่าจะมาขุดชีวิต
เหมือนว่าป้าตือสู้มายังไงอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไม่สู้นี่เขาเป็นเศรษฐีลำปาง
<laughs>
บ้านคนรวย
ฉันวันนี้ภารกิจก็คือเอาแหวนเพชรป้าตือมาให้ได้วงหนึ่งใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมตือยัง สวยนี่คือผิวพรรณ
สวย ผิวพรรณเพชรเพิร์ดเนาะ
ของ KOL วัยรุ่นถ่ายพวกพี่ด้วยสิรายการอะไรอ่ะ
พี่สวยนะถ่ายพี่ไหน
เก็บฟุตพี่ไว้หน่อย เก็บฟุตพี่ไว้ก่อน
ดิฉันพร้อมให้เพื่อนแล้ว
ป้าตือเราอยากมาตั้งนานมากเรารู้ว่า
ป้าเนี่ย
ใช่
คนเยอะ
ให้มาทำไมคนขนาดเนี้ย
คือเพื่อนเอาความจริงนะ
ไม่ต้อง
หมูสามชั้นกับไก่เนี่ยทอดเนี่ยคือเรียนทอดมา1 เดือนเรียนทางออนไลน์
ป้าตือไปเรียนเหรอคะ
มุ่งมั่น
ถ่ายเสร็จทอดเสร็จแล้วถ่ายไปให้เขา เขาบอกใช้ไม่ได้จบ
ก็ทำใหม่
ก็ต้องทำไป
น้องตือ KOL วัยรุ่น
ปลาทูเราก็ไปเอาแม่กลองมาเพราะเราชอบกินปลาทูแมวเธอ
อ๋อ มีหน้ามันก็ถึงเป็นตัวเล็กหน้างอ
ตัวเล็ก
ใช่แล้วปลาทูแมวคือที่บ้านนี่นะตั้งแต่เด็กเนี่ยเห็นแม่เนี่ยทอดปลาทูแม่จะไม่ทอดปลาทูแบบน้ำมันปริ่ม
คอหัก
ๆต้องท่วมเหรอ
ต้องท่วมเพื่อนจะเล่าให้ฟังว่ามันต้องทอดให้หัวกรอบแล้วหัวนี่คือแคลเซียมโอ้มันแบบ
กลับมาแม่กลับมา
กับเธอ
ทำไมอ่ะ
มันเยอะไปแล้วว่ามันเหมือนไม่เหมือนเราไม่ป้าทำอะไรอีก
ป้าสักเซสทุกอย่าง มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆนางแมวป่าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลยกลุ่มเป้าหมายเรา
อยากจะบอกว่าพวกคุณคิดถูกแล้วที่คุณดูช่องนี้ค่ะ
และวันนี้สำหรับคอมเมนต์ที่ถูกใจป้าตือนะคะเลือกแหวนเลยค่ะ
ก็สุ่มเอานะคะมีจริงบ้างปลอมบ้างป้าตือก็เกลี่ยๆกันมาเนาะ
แล้วแต่เลย ตอนนี้มาดูเมนูกันนะคะ
นี่ค่ะเมนูมีแค่นี้เลย
แม่เอาเลยไก่
ก็จะมีไก่ทอดหมูสับชั้นทอดไส้อั่วย่างหมูยอทอดปลาทูทอดไข่ต้มน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกตัด
เมื่อกี้โอบไปดูสามชั้นทอดตอนแรกจะไม่สั่งมึง
แต่ เอาเหอะแม่นี่มาเพื่อสามชั้นทอดเลยนะ
น่ากินมาก เอา ตอนนี้พอ1 ทุ่มเหมือนทุกคนสตาร์ตตัวกันแบบแล้วเนี่ยเมื่อกี้ได้ไปดูลายอาหารมากับพี่แจ็คโดยละเอียดเนี่ยคิดว่าแค่โต๊ะด้านในอ่ะก็คือหมดล็อตแรกแล้วเราน่าจะต้องรอ
ตรงนี้เป็นส่วนขยายของเขาใช่ไหม
ส่วนต่อขยาย
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเป็นแค่ตรงนู้น
ตอนแรกมีแค่ฝั่งนู้น
แล้วคนถล่มทลายมากก็เลยต้อง ตรงนี้
มึงสั่งไข่ต้มปะเนี่ย
สั่งไปสั่ง
เดี๋ยวเราจะกินให้คุณผู้ชมถ้าไม่อร่อยก็คือว่าตามเรื่องว่าไม่อร่อย แต่ถ้าเอาหน้าปักลงไปอ่ะคิดว่าอร่อยเอาละค่ะแม็กกี้เอาข้าวเหนียวมาค่ะ
ไปดูจากคนแล้ว ของลงแล้วค่ะแล้วข้าวเหนียวก็คือร้อนๆแบบนี้เลย
ขออนุญาตทานโทษนะคะแม่เราต้องมาที่ไข่ต้มก่อน
คอยซิว่าอีสานเด้
ป้าเรายังไงนะคะ
คุณต้
ป้าสอนนะคะ
เรามาดูวิธีการกิน
องแบบว่าเจาะ
ไข่มา
เจาะอย่างนี้นะป้านะ
ไข่เจาะค่ะ
เจาะฟืบโอ้
หลังจากนั้น
ย
นี่ก็คุณกลัวโซเดียมไหมคะ
ไม่กลัวอัดมาค่ะ
นี่
อุ้ย
โอ
โซเดียมอันนี้
ไข่
้ย
ฝาสีชมพูที่โซเดียมน้อยนะคะ
แล้วไข่เขาแบบกำลังดีมาก
ขออนุญาตเอาข้าวเหนียวจุ่มนะคะป้าขออนุญาตเอาข้าวเหนียวจุ่ม
น้ำปลาอร่อยมาก
เพื่อนเวลาเพื่อนกินเพื่อนต้องเอานี้โปะลง
อ๋อเหรอ
โหละพี่ป้าตือน้ำพริกหนุ่มน่ากินมากเลยอ่ะ
อ่ะ
เพื่อนเอา on top เสร็จแล้ว on top ด้วยผักกาดดอง
ผักดองโอ้ยตายแล้ว
นี่คือ combination
ทุกคนทันนะคะ
ไป
1 2 3
เป็นบ้า
เข้าใจแล้วยังว่ามันเป็น combination one perfect bite
อะไรนะเนี้ย
ต่อให้หนูไม่เคยกินน้ำพริกหนุ่มหรือผักกาดดองมาก่อน หนูต้องกลับไปตามที่ป้าแนะนำคือไข่ต้ม top น้ำพริกหนุ่ม top ผักกาดดอง แล้วกินกับข้าวเหนียวเลย ต่อค่ะ
เพื่อนหมูสามชั้น
ค่ะ
หมูสามชั้นเพื่อนจะมาแบบว่าอย่างเดียวไม่ได้เพื่อนต้องกวาดกันพริกตาแดง
อุ๊ยรส
แล้วเพื่อน standby ผักต้ม
ของป้าทีนึง
ไปนะคะ
ชอบปลาแดงมาก ชอบปลาแดงมาก
สั่งนะลูก
ก่อนกินปลาทูนะเพื่อนนะเพื่อนต้องหักปลาทูก่อนหักหัวปลาทู วะเพื่อนหักผิด
นี่ไง
หักถูกไม่งั้นน้องจะเสียใจแล้วเพื่อนวางตัวไว้ก่อน
เป็นคนวางตัว
วางตัวเป็นคนวางตัว
วางตัวปลาทู
เพราะเราแบบว่าผ่านการแบบว่า
หักอย่างนี้นะคะ
ใช่หักอย่างนี้
แล้วก็
เพื่อน standby ข้าวเหนียว
กิน ไปแล้วนะคะ
กับทั้งคำ เพื่อนรู้แล้วยัง
กรอบมากต้องมากี่โมงคะป้าตือ
เข้ามา
จริงๆมาประมาณ6 โมงก็ได้6 โมงก็ได้กินประมาณ2 ทุ่มแต่หมูยออันนี้เป็นหมูยอมีแป้งไปแบบว่า 15% นะเพราะว่าหมูยอทอดต้องมีแป้งถึงจะอร่อยถ้าเป็นหมูยอเนื้อเลยเนี่ยก็จะเอาไปยำ
เพียว
แม่นี่ไปหมูยอแล้วนะ
ไปเลยแม่ อร่อยมาก
แม่กี้มึงกิน อยากให้มาลองแล้ว combination ที่ป้าบอกคือมันต้อง
จะกินไงก็ได้แหละแต่ถ้ากินตามป้าตือบอกอ่ะมันจะอร่อยขึ้น
ถ้ากินน้ำปลาตืออันเนี้ยมันดันเป็นสูตรที่อร่อยแบบเอ้ยอร่อย
ไก่ไหมล่ะ
ไก่เลย
ไก่หนังแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วนะ
มา
ไก่เนี่ย
แม่เลือกก่อน
คนจะชอบคิดว่าอันนี้คือสุดยอดเปล่าจริงๆตรงน
หนูชอบตรงนี้
ใช่อะไปตรงที่ป้าแนะนำทั้งคู่
ี้
ดูความชอบนะคะ
ขอ standby ข้าวเหนียวก่อน
หนังกรอบนะคะแบบนี้เลยข้างในฉ่ำนะคะไปนะคะ
โซน้ำพริก
ไปค่ะ
ขอข้าวเหนียวไปจิ้มไข่แดงหน่อยเว้ย
มาเช่าหออยู่ตรงวิภาวดี16เราเดินมากิน
ไม่เดี๋ยวไปอยู่บ้านป้าตือของเต็มเลยขโมยได้เยอะมากไม่รู้ด้วย
เออว่ะ ถ้าเราอยู่บ้านป้าตือเราก็เดินมาได้
แล้วบ้านป้าตือของเยอะน่าจะไม่รู้ด้วยว่าอะไรตรงไหนบ้างเพราะเยอะเราหยิบไปชิ้นสองชิ้นเขาไม่รู้
เพราะว่าถ้ายกมาหมดป้าจะสังเกตได้ในเร็ววัน
จะรู้
ที่บ้านมีกล้องวงจรปิดอยู่200ตัว
เอาไว้ส่องเวลาป้าล้มเหรอคะ
ได้แม่กี้เลือก
เกินไปนะ อันนี้คือรวมสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วเว้ยกี้กับโอบอะชอบกินพวกอาหารเหนือแบบนี้อยู่แล้วจุดสำคัญนะน้ำพริกอะต้องอร่อย
เป็นแบบ น้ำพริกอร่อย
นี่อร่อยมาก
นี่คือเกิดมาเพื่อกินผักกาดดองเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการผักกาดดองผักกาดดองป้าเปรี้ยวกำลังดีแล้วก็ไม่แก่ไม่แก่เหมือนเราเนี่ย
เปรี้ยวไป
ผักกาดดองเป็นผักกาดดองสาว
ชอบกินผักต้มมาก
นี่กินอย่างแบบประนีประนอมมากกลัวน้ำพริกหมด
เฮ้ยไส้อั่ว
โอ๊ยลืม
ไส้อั่วก่อนไส้อั่วกินยังไงครับป้าตือค่ะ
ไส้อั่วของเราแบบว่ามันน้อยเป็นแบบว่าเครื่องแบบว่าเครื่อง herb
โต๊ะหนึ่งจำกัดเวลานั่งแบบ
ไม่ค่ะ
งั้นหนูนั่งถึงตี
เนาะ
3เนาะ
ได้ค่ะ
เขาสู้นะ
มันน้อย
สำหรับคนที่ไม่ต้องการกิน
อืม นี่อร่อย
ไส้อั่วมัน
อร่อยนี่อร่อยอ่ะปกตินี่ไม่ชอบกินไส้อั่วนะแบบชอบน้อยสุด
ตอนมาอีแม็กกี้เขาบ่นว่าเขาอิ่ม
ใช่พอเจอพวกผักกับน้ำพริกแหนมอ่ะตายใช่ตาย
จบ นี่ให้น้ำพริกหนุ่มไข่ต้มมากๆโอ้ยข้างหลังคนแบบ
อุ้ยคนเยอะมากอ่ะ
คนเยอะมากไม่แล้วถ้ามึงกินถึงตี 3ตอนจังหวะเดินไปต้องมีคนตีหัวเพราะมึงกินช้าตลอดนะ คนมาคือทุกเพศทุกวัยนะแม่โห
เรื่อยๆเลยใช่ไหม
กล้องจับอ่องให้อบที
อ๋องอยากให้แม่รีบๆทำให้มันเสร็จแล้ว
อ่องอยากให้แม่รีบกิน
กินเลยไหมล่ะ
อยากกินอย่างเงี้ยเหรอ
กินเลยไหมล่ะ
แต่น้ำปลากับไข่อร่อยจริงๆนะ
ปลาทูอร่อยมาก
ปลาทูแม่กลองไงนะงอคอหักตัวเล็กใช่ไหมน้องจะไม่ตัวใหญ่มากเพราะความอร่อยอ่องไข่ต้มดีมากกี่นาทีก็ไม่รู้ป้าเวลาเราต้มไข่ให้ได้อย่างเงี้ย
5 นาทีน็อกน้ำ
5 นาทีน็อกน้ำ
5 นาทีจากน้ำเย็น
5 นาทีน็อกน้ำเย็นทันที แล้วต้องใช้ไข่เป็ด
แม็กกี้ต้องอธิบายรสชาติอาหารน้องปลาทูเป็นน้องปลาทูตัวเล็กที่ถูกต้อง top กับข้าวเหนียวเนี่ย
แม่ทำเป็นซูชิเหรอ
ซูชิปลาทู
อืมทำถึงถูกต้องถูกแต่เข้าใจนะการแบบ feel นั่งกินอะไรนะตอนคืนอ่ะมัน joy นะ
ทำไมป้าไม่เปิดกลางวันด้วยอ่ะ
ไม่ตือว่าขายกลางคืนดีกว่าแล้วขายวันหนึ่งแบบ3 ชั่วโมงครึ่งกำลังสวย
แล้วก็ปิดจุด
แล้วก็ปิด
เรานอนเร็วอ่ะปกติโอบกี้อ่ะ3 ทุ่มขึ้นห้อง
เริ่มตาปือแล้วนะ
นอนแล้วป้าเวลามาร้านเนี้ยคนจะกังวลเรื่องที่จอดรถ
ใช่นี่กังวลมากว่า
มีที่จอดนะจ๊ะ
จะมีที่จอดไหมแต่จริงๆแล้วจอดตรงตลาดข้างๆได้เลยเอา10 ล้อมาก็ได้
40 บาท อาหารเราไม่แพงหมดเนี้ยเมื่อกี้ของโต๊ะแม่เนี่ยประมาณ700
เมนู
กว่าบาท
จริงเหรอป้า
สองชุดใช่ไหมล่ะโต๊ะเนี้ย
แม่ดูราคานะไก่ทอดเขาอะ70 บาทหมูสามชั้นทอด70ไส้อั่ว60เองนะหมูยอทอด30ปลาทู2ตัวเท่าไหร่25
70 นี่จริงปะเนี่ย
จริงไข่ต้ม2ใบ 20
บ้าป้าจริงเหรอ
นี่เท่าไหร่แม่ว่า
80
30ทำไมทำอย่างนี้พี่ตือ พี่
เห
ทำอย่างนี้ทำไมอะคะ
มือนเป็นเมียที่ด่าผัว
ตอนนี้เป็นเมียที่ด่าเพื่อนแล้ว
พี่ไม่เอากำไรเหรอคะข้าวเหนียว10
โอ้
บาทน้ำพริกแดงผักต้ม 30พี่ตือ
เท่าไหร่
เดี๋ยวมาทุกวันเลยราคาดีครับปุ๋ยไม่ได้กินเลย
นี่ อบนั่งกินแคบหมูไม่หยุด กี้ต้อง top ด้วยนี้
ใช่นี่ว่าควรสั่งน้ำพริกคนละจานถูกปะ
ใช่ใช่น้ำพริกมันแบบ spice up ทุกอย่างฮะ
คะ เอาอะไรพี่
เหรอ
อยากช่วยเสิร์ฟจังเลยชอบอยากเป็นเด็กเสิร์ฟ ก็คือข้าวเหนียวหมดแล้วว่ะ
สงสารคนที่ไม่ มึง
ข้าวเหนียวหมดแล้วว่ะ
เอาเนี้ยก็ต้อง ถ้าให้แม่เลือก2อันโอ้โห
ในหนึ่งในใจนะคือสองคนนี้หนึ่ง
น้องน้ำพริกผักดองอร่อยมาก
น้ำพริกอร่อยมาก
แต่นี้เลือกไม่ได้แล้วอะไข่ต้มต้องสั่ง
อ่ะไข่ต้มน้ำปลาล้วน
น้ำปลาต้องสั่งอันนี้เลือกไม่ได้อีกอะ
น้องสูสีอะจริงๆอันนี้ก็จึ้งนะไอหัวปลาทูเมื่อกี้
ปลาทูจึ้งมากนะคะ2ตัว25หรอป้า
2 ตัว 25
ตัว 25มาจากแม่กลอง
ป้าลงไปจับเองเหรอ
ป้าไปจับเองใช่ไหมหวานเวียงแห
ไม่คือไปสั่งมาสั่งจากแม่กลองเพราะว่าปลาทูที่อร่อยที่สุดต้องปลาทูแม่
แม่กอ
ใช
กลอง่ แล้วต้องเป็นปลาทูแมว
ใช่ต้องว้าย
ปลาทูแมวคือ
อันเล็ก
จิ๋วจิ๋ว
ใช่
นี่จะกินแบบทิ้งตัวเนี้ยแล้วไปกินหัวนี้
ๆมึง
ไปเปิดแถวเลียบด่วนสิป้า
อบเลิกละ โอ้ป้าจะขยายสาขาไหมจ๊ะ
เขาไม่เคลื่อนย้ายตัวเองไปดูตรงนั้นหรอกเขาอยู่ตรงนี้แหละ เขาไม่มีทางเคลื่อนตัวไปทำอะไรตรงไกลๆจากบ้านเขา
มากินโหสักครั้งทุกคนพยายามมาเอาคิวล็อกคิวไม่มีจองคิวในแอปเนาะคะ
ไม่มี
มาหน้าร้าน
ถ้าจะ สั่งกลับบ้านก็ต้องมารอคิวสั่งกลับบ้านที่นี่
ถ้าสวยแบบเนี้ยได้รัดคิวไหม
ไม่ได้รับ
อ๋อโอเค ความสวยใช้ไม่ได้นะคะที่เนี่ย
หอยคือสวยรัดคิวได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมปลาทู2ตัว25
คือปลาทู2 ตัว 25 ปลาทู2
ปลาทูอะไรนะ
ตัว25จริงๆถ้าไปซื้อตลาดสดอ่ะมันก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์
ค่ะ มึงเฮ้ยน้ำปลาอร่อยมาก
เอา ปลาอร่อย
เอ๋เอาไปไว้บนรถแม่
เดี๋ยวป้าตือก็ให้
น้ำปลาเลยเหรอ
อร่อยมาก
เดี๋ยวป้าตือให้โทษนะขอกินข้าวเหนียวผ่อนได้ปะ
อุ้ย ถ้ามึงกินน่ะปอมก็ไม่ได้กิน
มันอย่างนี้หอยจิ๊บเดียวมันแบบ มันต้องแนมกับปลาทูไงลูก ซาลาเปาค่ะ
มึง อ่องพยายามเร่งเราให้แปะป้ายแล้ว
ไม่เอาออกแม่ยังกินผักไม่หมดเลยจริงๆอาหารแบบนี้ถูกปากเราที่สุดแน่เอาไปกินสเต็กอะไรไม่ใช่ อาหารเหนือ
แม่ตาแดง
ป้าตือมีแผนจะเพิ่มเมนูไหมคะ
เออน้ำพริกอ่อง
อ๋
อ๋อ
น้ำพริกอ่องขอ
อ
คน
แนะนำให้เพื่อนตอนนี้เพื่อนควรจะกินหนังกรอบ โซะเลยกินแต่หนัง
ได้ไหม
ป้า สักเจให้เรากินหนังกรอบกินหัวปลาทูอีแม็กกี้เขาก็ ถอดหัวปลาทูถกหนังไก่กินทั้งหมด
อันนี้เลิฟหัวปลาทูมากนะนี่เกรงใจแม่อบ
กินได้ไหมผมไม่กินแล้ว ไม่แบ่งเลยเหรอ เฮ้ย ถกหมดเลยเหรอว้ายเจอหนังกรอบ
หนังอร่อยมาก เค็มกำลังดีด้วย
แต่แม่ไปดูหม้อของป้าเหมือนกระทะทองแดง
ไม่ใช่ว่า
ก็หย่อนไก่ลงไปน้ำมันพุ่งพุ่งพุ่งทำไงดีอะหยุดกินไก่ทอดไม่ได้อีก
หอมมาก
เขาบอกว่าปกติดึกๆไม่เคยเห็นกินอะไรอย่างนี้
ปกติไม่ออกป้าตือดึกๆนะแต่วันนี้ร้านป้าตือเปิดดึก เคลียร์คิวหมด
เพื่อป้าตือ
ใช่
ป้าตืออะ ทำไมเพื่อนเพื่อนถึงรักป้าตือรู้ไหมพอถ้าขอป้าตือหนึ่งป้าตือให้10ถ้าเป็นคนชั่วเนี่ยก็จะเอาแต่คนที่คิดได้ก็จะแบบไม่เอา
แม่ ขอสร้อยมากี่รอบแล้วเคยให้ปะ
อันนั้นป้ามีสติไงมึงไม่ใช่ขอแล้วเออให้
เจอป้าตือทุกครั้งขอเพชรขอสร้อยทุกครั้งไม่เคยได้ต้องมีสักวันแหละ
โอ้ยแม่ปิดห่อข้าวเหนียวมึง ไม่ได้แล้ว
เอาขอแค่หมูทีนึงจบละจบละ
ไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ด้วย
วันนี้ดีใจอันนี้มากนะได้เนี้ย
อันเนี้ยจะห้ามลูกกินห้ามใครกิน จะเอาเข้าไปในตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวคนแชร์
กูมองหัวปลาทู รอบที่5นะ
กูมองน้ำพริกตาแดงไม่หยุด แต่ถ้าเริ่มมันจะหยุดไม่ได้
มีใครกินปะ
กี้กินเถอะ กินเถอะ
หัวปลาทู
ไม่ หนูแค่ถามว่าหนูกินแต่หนูไม่ได้จะกินตัวนี้
อ๋องมึงอย่าแย่งแม่ครับ
เดี๋ยวกินได้อีก มันมีอีก10
อ่องมันใจเด็ดมากนะเมื่อกี้
กินเถอะปลาทูอ่ะตัวหนึ่ง12.50
คำตอบเมื่อกี้
บาทเอง
เราอะอยากมาร้านป้าตั้งนานแล้วเราอะจะรอให้คนซา
ไม่เราบอก
คนไม่ซา
อยากมาแต่แบบว่าแต่ร้านเขาคนเยอะมากเนาะจะไปทำไมอ่ะเหมือนแบบเขาเยอะอยู่แล้วอ่ะ
ทิชชู่เปียก เยอะเยอะจริงๆแต่ปอจะบอกว่ามันเป็นความเยอะที่รอคิวได้นะมัน
เราไปเป็นตัวถ่วงเขาป่ะ
joy เพราะว่าบรรยากาศคนที่นั่งรอก็ enjoy ที่จะรอ
แต่ที่นี่ของเราคือนั่งรอนะไม่ให้ยืนรอนะคะ
กับพื้นใช่ไหมคะ
ไหนคะ
นั่งรอกับพื้น
มีเก้าอี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
มีเก้าอี้ให้นั่ง และเรามี Netflix ให้ดูด้วย
อุ้ยบริการทุกระดับประทับใจ
เออจริง โอ๊ย ป้าค่ะขออนุญาตส่งมอบป้าย
เกินป้าทางนี้
มือมันทำไงดีและนี่คือการันตีความอร่อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
อันนี้ดิฉันขอบคุณ
ป้า
ป้า
ป้า เอาแล้วแปะได้ด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มันคือ
ทำไมป้าแปะได้อ่ะ
อะทำไมอ่ะ
แล้วเป็นรอยป้า
ป้าเดี๋ยวเป็นรอยเนี่ย
เจิด
ลูกหลานก็เลิศป้าเลิศอย่างเงี้ยเลิศ ป้าตือเคยวางแผนปล้นให้นี่ในงานสังคมงานหนึ่งป้าให้นี่ไปเอาเพชรมาแล้วเอามาให้ป้าในห้องน้ำแล้วป้าจะตัดเพชรแล้วแบ่งกัน แต่กูคือนางนกต่อที่ไปขโมยเพชรแล้วเอามาให้ป้าป้ารอในห้องน้ำมึง
ถ้าโดนจับสองคนอะตลกดีอะ
เล่นๆนะคะเล่นกันเพื่อนเล่นกัน
ขำๆดีอะ
สน.ทองหล่อรวบ